มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะมาร้องสื่อนะคะบอกว่าพี่ชายของเธอเนี่ยไปบวชเป็นพระ
อืม
อยู่ใต้ร่มกาสาวพัสแล้วก็ไม่ปลอดภัยถูกแก๊งเงินกู้โหด
ครับ อืม
ไปตามตัวลากตัวอุ้มออกไปจากกุฏิเลยอ่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็นำตัวไปทำร้ายเนี่ยร่างกายเจ็บหนักนะคะวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้ขณะที่พี่ชายของหญิงอายุ 26 ปีซึ่งเป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลบางเขนอำเภอเมืองนนทบุรี ถูกบังคับ ให้สวมชุดฆราวาสแล้วก็อุ้มขึ้นรถจักรยานยนต์ออกไปจากวัดไปถูกทำร้ายร่างกายเจ็บสาหัสค่ะหญิงอายุ 26 ปีเล่าว่าสอบถามพระลูกวัดด้วยกันว่าเห็นอะไรบ้างเขาก็บอกว่า เห็นเนี่ยพี่ชายถูกคนร้าย2คนบุกเข้าไปทำร้ายร่างกายถึงในวัดเลยเพื่อทวงเงิน 10,000 บาทซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเงินอะไร 10,000 บาทเนี่ยใช่เงินกู้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็บังคับให้เปลี่ยนสบงจีวรเป็นชุดฆราวาส แล้วอุ้มขึ้นรถจักรยานยนต์ออกไปจากวัดคาดว่าน่าจะถูกนำตัวไปทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บก่อนที่พี่ชายจะถูกปล่อยตัวและให้ขึ้นรถแท็กซี่มาส่งบ้านเพื่อขอความช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลกันเบื้องต้นได้รับบาดเจ็บที่กระดูกใบหน้าข้างซ้ายเนี่ยหักหลายส่วนเลยกรามข้างซ้ายก็หักจมูกก็หักเบี้ยวผิดทรงผิดรูปหัวเข่าถลอก หนักนะคะนอกจากนี้น้องบอกว่ารู้สึกแปลกใจกับพฤติกรรมของพระในวัดด้วยเพราะว่าหลังเกิดเหตุก็พยายามจะให้พี่ชายสึกให้ได้จนมีปากเสียงกับรุ่นพี่ของพี่ชายและเมื่อขอภาพวงจรปิดในวัดกลับได้รับคำตอบว่าเอ้ากล้องเสียไม่มีหรอกภาพในวันเกิดเหตุอะค่ะ
แต่ว่าหลวงพ่อค่ะแจ้งว่ากล้องเสีย กล้องทางวัดเสียหมดเลย
ไม่เห็น บันทึกอะไรไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
อยากจะร้องขอความเป็นธรรมในคดีนี้ไงมั้ยมองว่าเป็นอุกฉกรรจ์ไปไหมคนก่อเหตุ
ใช่ค่ะหนูว่ามันร้ายแรงเกินไปอะค่ะแล้วก็ทำเกินกว่าเหตุ เงินมันไม่ได้จำนวนเยอะเลยอะพี่
ก็มีความเชื่อกันมาแต่ไหนแต่ไรอะนะว่าถ้าไปบวชแล้วจะปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
มีถูกไปตามถึงในวัดเลย
แทนที่จะแบบว่าหนีร้อนมาพึ่งเย็นอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่
เออ
ไม่รอดนะคะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ